ตบสั่งสอนสายซ้ำศพ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับ ก็ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูเกมที่ผมไปเจอนะครับไอ้พวกแบบสายซ้ำศพเนาะอืม ก็ผมห่างหายจากการทำคลิปตบสั่งสอนสายซ้ำศพค่อนข้างแบบ นานนะครับ เพราะตอนนี้ผมกำลังอ่ะเขาเรียกอะไรนะ พยายามเก็บแต้มนะครับ ก็ตอนนี้ สี่ วี สี่ เราก็อยู่ร้อยดาวแล้วนะ สี่ วี สี่ ร้อยดาวเป็นซีซั่นแรกนะครับที่ผมขึ้นร้อยดาวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู คลิปในเกมเลย เดี๋ยวผมตัดให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ไอเกมที่เขาทำทรงซ้ำศพเรานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดู เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูเกมที่ผมฟุกฆ่าเขาได้ก่อนแล้วกัน ผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขาหรอกเพื่อนๆเพื่อนๆดู นี่ช็อตที่ผมฆ่าเขาได้เกมแรกนะที่มีสกอร์หนึ่งเกมนะให้ดู ผมยิงเขาตายเสร็จปุ๊บผมก็ยืนนิ่งเลย แม้จะกระดิกตัวผมก็ไม่ได้กระดิกเห็นไหมเออ ก็เหมือนที่พูดไปนะครับไอ้พวกเนี้ยต่อให้เราไม่ทำอะไรมันมันก็ซ้ำศพเรานะครับเพราะอะไรมันเล่นดีๆเหมือนคนอื่นแค่เขาไม่ค่อยเป็น มันต้องเจอราชาขี้แอ็คตบนะครับ ตบชนิดที่แบบเอาซะหัวทิ่มอ่ะเออรอดูเนี่ยดูเกมนี้นะครับเกมนี้แหละเป็นเกมที่เขาทำทรงซ้ำศพเรา เห็นไหมเพื่อนๆเออทำทรงยิงซ้ำศพนะครับอืม ส่วนในเกมก่อนหน้าที่เขาฆ่าเราได้สองเกมมันไม่ทำทรงอย่างนี้นะอืมดูสภาพตอนจบเกม สภาพที่มันนอนตายนะครับนี่ มันจะมีช็อตจบเกมด้วยนะที่ผมพิมพ์ชื่อช่องให้เขาไปนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ช็อตจบเกมเนี่ยเขายังไม่กล้ารับ add เราพอประมาณสักพักหนึ่งมั้งอืมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกันเขาจะมาทั้งตี้เลยนะเข้ามาด้วยกันสามคนและผมคนเดียวที่นอกตี้เขา หนึ่งผมคิดว่าเฮ้ยที่มันไม่กล้ารับ add เราตอนแรกเพราะหนึ่งเลยมันอยู่ตัวคนเดียวหรือเปล่าแต่พอเขามีพวกมีเพื่อนเงี้ยเขากล้ารับ add เรานะครับ พอเขารับ add เราปุ๊บเขาก็เชิญเราเข้าตี้นะครับอืมเขาตี้ปุ๊บ เขาก็เปิดไมค์คุยเล่นหรือเปล่าเล่นหรือเปล่าแต่ผมไม่เปิดไมค์นะช็อตนั้น ผมพิมพ์ชื่อช่องให้เขาเสร็จปุ๊บผมถึงเปิดไมค์นะครับ นี่ ยู ไอ ดี เขานะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยแล้วกันไอช็อตที่เขาเออ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูตอนจบเกมดีกว่าเนาะอืมตอนจบเกมที่เขาเออ เชิญเราเข้าตี้เข้าไปแล้วก็เปิดไมค์คุยกับเขานะครับไปดูจบเกมตอนจบเกมเพราะว่าผมตอนเนี้ย ค่อนข้างขี้เกียจนะครับ <laughs> ค่อนข้างขี้เกียจตัดคลิปคลิปนี้มันเป็นคลิปตั้งแต่วันก่อนนู่นนะครับนี่เป็นช็อตตอนจบเกมที่ผมออกตี้เข้ามาแล้วเขาก็พิมพ์แชทมาเพราะเขาเชิญเรามารัวๆเลยนะแต่ผมไม่เข้าตี้เข้าไปพอผมให้ชื่อช่องมันเสร็จปุ๊บผมก็เด้งออกตี้เข้ามานะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปส่องช่องใครไม่รู้นะคนติดตามแปดสิบผมก็เลยพิมพ์ไปทำนองแบบไปส่องในช่องเออนั่นแหละดูเพื่อนๆอ่านเอานะครับอืมนี่ ผมไม่รู้ว่าเขาไปดูช่องไหนมานะผมไม่รู้นะแต่ตอนจบช่องผมก็พิมพ์ชื่อช่องแบบชัดเจนแล้วนะว่าช่องเออนู่นนั่นนี่เดี๋ยวมันจะมีนะครับมันจะมีช็อตที่ผมพิมพ์ชื่อช่องให้เขานะครับตอนจบเกมรอดูตอนจบเกมนะครับนี่แล้วผมก็พิมพ์ไปประมาณนี้เลยเพื่อนๆอ่านเอานะอืมนั่นแหละ ก็สภาพเดี๋ยวมารอดูว่าเขาจะกล้าโผล่มาในคอมเมนต์ในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ แต่ผมดูจากอาการแล้วก็สภาพที่เขาพิมพ์มาแล้วไอ้พวกสภาพแบบเนี้ย มันไม่กล้าหมิ่นเชื่อไหม มันไม่กล้ามาเม้นว่าเฮ้ยผมเองครับคนในคลิปอะไรประมาณนี้มันไม่ค่อยกล้าเม้นนะอืม เอามาดูนะครับตั้งแต่ต้นเกมเพื่อนๆดูต้นเกมนะผมให้เพื่อนๆดู ผมก็เล่นแบบเออเออเนี่ยลูกซองผมก็เวลแปดนะแต่ผมพยายามยิงไม่โดนตัวเขากลัวเขาตุยนะครับอืม นี่ เกมแรกก็เฉยๆดีๆอยู่นะครับอืมดีๆอยู่เกมแรก เอามาดูเกมที่สองนะครับนี่เกมนี้นะครับ เกมนี้เขาก็ยังดีๆอยู่ยังไม่ทำทรงซ้ำศพเราหรอกนะครับอืม เพื่อนๆดูนะเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อว่าผมอ่อนดูเชิงมันเนี่ยเพื่อนๆดู ลูกซองเนี่ยผมพยายามให้มันมันอยู่อยู่แค่สองเม็ดนะอืม นะเพื่อนๆดูนะและตอนผมยิงเนี่ยผมพยายามยิงแบบคล้ายๆแบบยิงแบบเออเออยิงไม่โดนตัวเอออะไรประมาณนี้นะครับนี่ เห็นไหม เกมที่สองแล้วนะที่เขาฆ่าเราได้แต่เขาก็ยังแบบไม่ทำทรงเหมือนเกมที่สามนะเออยังเฉยๆยังดีๆอยู่นะครับ แต่ถ้าถ้าผมบอกว่ามันจะหมั่นไส้ผมที่ผมฆ่ามันได้เกมนึงผมว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร หนึ่งเลยไอเกมที่ผมฆ่ามันได้เนี่ยไอเกมเนี้ยเพื่อนๆดูนะ ผมฆ่ามันได้เนี่ยผมก็ไม่ได้ทำเพี้ยอะไรมันเลยเออฆ่าปุ๊บผมก็ยืนยืนนิ่งเลยอะ แม้จะกระดิกตัวผมยังก็ยังไม่ได้กระดิกนะเล่นเพื่อนดู ผมเล่นเนี่ยผมเอาสไนเนี่ยผมยิงมั่วๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนดูช็อตที่เขาตุยนะนี่ นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะเพื่อนดูยืนนิ่งเลยนะครับจะกระดิกตัวผมยังไม่ได้กระดิกเลยนะครับ เป้าปืนขาซ้ายขาขวาผมอยู่ที่เดิมไม่ได้กระดิกไปไหนเลยนะครับอืม นี่เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูเกมนี้นะที่ผมบอกว่า มันเอาเผยได้แท้ของมันก็เกมนี้แหละ ทำทรงยิงซ้ำศพเรานะครับอืมดูนะเพื่อนๆผมก็เล่นเหมือนสเต็ปเกมเมื่อกี้ นี่นะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ ค่อนข้างเกรียนเดี๋ยวมารอดูหลังจากนี้ นะครับรอดูหลังจากนี้ว่าจุดจบเขาจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆดูนะ ยืนขำรอเลยตอนเนี้ย มันจะมีเกมหนึ่งนะเกมหนึ่งที่เขาฆ่าผมได้นะครับก็ตีตื้นมาอีกเกมหนึ่งก็สี่สี่ไม่ใช่หรอกผมมัวแต่ติดเล่นเกินนะครับ <laughs> ติดเล่นยังไงเดี๋ยวเพื่อนรอดูนะครับอืม ดูเกมนี้นะครับ ดูนะว่าเขาจะตายท่าไหน ดูนะครับ โดนระเบิดนะครับ ช็อตนี้ตั้งไอ้วอลปิด ดูนะครับเรียบร้อยตุยยืนแอคนะครับ โชว์ความหล่อของเราให้มันดูแบบชัดๆนะเพื่อนๆ อืมก็นั่นแหละ เอาดูเกมนี้นะครับเกมนี้จะเป็นช็อตเด็ดนะเพื่อนๆจับตาดูเกมนี้ให้ดีๆ เกมนี้มันจะช็อตเด็ดมากเลยอ่ะเออช็อตเด็ดขนาดไหนรอดูนะครับดูนะเกมนี้ ยืนขำรอ <laughs> เพื่อนๆดูนะครับ นี่ผมพยายามเดินอ่อยให้เขาวิ่งมาแล้วเขาก็วิ่งมาจริงๆสุดท้ายก็ตุยนะครับ ดูนะว่าจะตุยช็อตไหนนะเพื่อนๆ มันก็เจ็บหนักเผลอเจ็บหนักกับผมด้วยซ้ำนะครับ ดูนะว่าเขาจะตุยท่าไหนช็อตนี้ผมยังไม่รีบตามนะเพราะอะไร ผมให้มันออกมานะครับ เพื่อมันจะได้ช็อตนี้มานะเพื่อนๆนี่ เพราะตอนแรกถ้าผมไปซ้ำมันตายตรงอุโมงค์ผมจะไม่ได้ช็อตสวยๆเหมือนช็อตเมื่อกี้เลยนะช็อตที่มันนอนตายอยู่อะอยู่ใต้ตีนเราอะเออมันจะไม่ได้เลยช็อตเมื่อกี้ ผมก็เลยเลือกเสี่ยงที่จะให้มันออกมาก่อนเพราะอะไรผมมี skill ป้องกันอยู่เพื่อนก็คงเห็นเนาะอืม อ่ะเมื่อดูเกมนี้นะเกมนี้ผมมัวแต่ติดเล่นเกิน <laughs> โดนโดนเขาฆ่ามาได้เกมหนึ่งเลยนะครับอืมเกือบจะจบสกอร์แบบ ห้าสามแบบสวยๆแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับ ความห่างชั้นนั่นก็คงเห็นไปแล้วเนาะ มันนำเราไปตั้งสามหนึ่งแต่มันก็จบเกมเราไม่ได้นะเพื่อนๆดูนะครับนี่ผมมัวแต่ติดเล่นเกิน ก็เหมือนเดิมซ้ำศพเรา ก็ปล่อยมันนะพวกนี้ ผมแนะนำถ้าเราเจอพวกเนี้ยถ้าเราอยากจะแบบโชว์ตึงเหนือกว่ามันเนี่ยเราอย่าไปซ้ำศพกับมันนะพวกเนี้ยถ้าเราซ้ำศพกับมันมันจะรับสภาพมันได้นะแต่ถ้าเราทำเหมือนที่ผมทำเนี่ยให้มันดูสภาพตอนที่มันนอนตายอยู่อ่ะ มันจะแบบคล้ายๆแบบว่ารับสภาพตัวมันไม่ได้เลยนะ ดูช็อตนี้นะ เพื่อนดูดูมันนอนตายท่าไหนนะครับนี่ เจ้าตัวก็ปรับปรุงบ้างนะวิธีการเล่นเนี่ยถ้ามึงจะโชว์ตึงเนี่ยมึงอย่าไปทำตัวกะโหลกกะลาอย่างนี้นะ เวลามึงแพ้เขาเนี่ยมันดูน่าสมเพชนะเอาจริงๆคือถ้าจริงๆนะถ้ามันเอ่อจะเกรียนผมตั้งแต่ต้นเกมนะผมไม่ปล่อยให้มันได้เกมดันมาขนาดนี้หรอกแต่ยังว่าแหละ ช่วงเนี้ยผม ถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะผมจะดูแค่เกมสองเกมแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าบางตัวเนี่ย มันไม่กล้าเผยธาตุแท้ของมันออกมาตั้งแต่ต้นเกมนะบางตัว มันจะเผยธาตุแท้ของมันออกมาเกมที่สามเกมที่สี่เนี่ยอย่างเช่นไอ้คนนี้นะ ต้นเกมเขาไม่ทำทรงซ้ำศพเรานะแต่พอไปปลายเกมเขาจะชนะเราแล้วปุ๊บเขาก็เริ่มกล้าแล้วความกล้ามันเริ่มมีแล้วมันก็ซ้ำศพเราเพราะอะไรมันก็คิดในใจมันนั่นแหละว่ามันชนะเราแล้วแต่มันก็ไม่รู้ตัวนั่นแหละว่าเราอ่อนดูเชิงมันเฉยๆ แต่หลังจากที่เราเล่นระเบิดเล่นอะไรมันก็คงจะรู้ตัวแล้วแหละว่าเราเอาจริงแล้วนะครับอืม ดูนะครับตายได้ทันยังไม่ทันตั้งตัวนะครับเกมสุดท้าย คือสภาพ นี่ สภาพดูเอา มึงเล่นดีๆไม่เป็นมึงมาเจอราชาที่เอ็กสภาพมึงก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะไอ้สอง <laughs> ก็นั่นแหละครับก็จบไปแล้วนะเพื่อนๆก็ดูเอานะครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะครับก็ มันจะมีอีก อี พี หนึ่งต่อจาก อี พี นี้ อี พี นั้นก็ค่อนข้างตึงเหมือนกันนะอืมเดี๋ยวรอติดตาม ตอนผม add เข้าไปตอนแรกเขายังไม่กล้ารับ add นะยังไม่กล้ารับ add เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูไอช็อตที่จบเกมนะครับแล้วก็มีเขาเด้งขึ้นมาเป็นเพื่อน นะครับในตี้นะครับก็คือเขาเพิ่งรับ add เรานั่นแหละแต่ผมเข้าไปเล่นในเกมได้ประมาณสองเกมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ พอผมเห็นเขาขอเขาร่วมตี้มาปุ๊บผมก็ออกเกมมาเลยออกเกมมาแล้วเขาก็เชิญเราเข้าตี้ ผมก็เข้าเข้าไปนะครับเข้าไปเขาก็อยู่ในตี้เขาสามคนเลยนะครับมีเขามีเรานอกตี้แต่ยังว่าแหละตอนที่มันไม่กล้ารับ add เราตั้งแต่แรกมันก็ น่าจะไม่มีพวกมีเพื่อนมันก็ไม่ค่อยกล้ารับ add เราแต่พอมันมีพวกมีเพื่อนปุ๊บมันก็กล้า ก็กล้ารับ add เราแต่รับ add เราปุ๊บเขาไม่ไม่ไม่อาจจะไม่คิดว่าเราเชิญเขา add ไปหาเขาเพราะอะไรคิดว่าเราอยากเล่นด้วยกับเขามั้งอืมแต่เขาไม่รู้ตัวไงว่าเราทำคลิปลงช่อง YouTube อยู่นะครับเขาไม่รู้ตัวอืม แต่พอ ผมพิมพ์ชื่อช่อง YouTube บอกเขาเสร็จปุ๊บผมก็เด้งออกตี้เข้ามานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูช็อตตอนที่ผมไปส่อง ไอ ดี เขาก่อนเขาก็ on อยู่นั่นแหละตอนที่ผมเข้าไปส่อง ไอ ดี เขาอะแต่เขาไม่รับ add เราขณะนั้นเลย แต่เขายังว่าแหละผมผมดูเขาน่าจะรอเพื่อน รอเพื่อนอยู่ในตี้อยู่นะครับอืมอะไรประมาณนี้นะครับ ดูนะเพื่อนๆผมให้เพื่อนดูนี่เห็นไหมมัน on อยู่แต่มันยังไม่กล้ารับ add เรานะขนาดนั้นนะจนผมเข้าไปเล่นได้สองเกมอะในโหมดหมาป่าอีกสองเกมอะพอสักพักเห็นเขาเด้งมานะครับเด้งมาขอเขาร่วมตี้นะครับ ก็คือตอนที่ผมขณะเล่นเกมและพอดีเลยไอเกมที่ผมเข้าไปเล่นเกมที่สองอะไอคนนั้นมันโดนผมยิงหัวไปเกมนึงแล้วมันก็เด้งออกเกมไปก็คือกดออกเกมอะผมก็เลยได้ออกตี้มาออกจากเกมมาแล้วก็ไป ไปเจอเขาไปคุยกับเขานะครับนี่ช็อตนี้เพื่อนดูนะนี่ไอคนเนี้ย ผมยิงโดนฟุกยิงโดนหัวเขาปุ๊บแล้วเขาก็เด้งออกเกมไปเพื่อนดูนะ นี่ช็อตนี้มันเด้งออกเกมไปแล้วเพื่อนๆนี่แล้วมันไอคนนี้มันก็เชิญมาไอคนที่มันโดนเราตบสั่งสอนไปเมื่อกี้นะไอสายซ้ำศพแล้วผมก็ออกเกมมาเลยนี่เห็นไหมเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเพื่อนไปฟังช็อตหลังจากนี้แล้วกันนะครับ ที่เขาเปิดไมค์คุยเขาคุยกับเพื่อนเขานะแต่ผมไม่ได้เปิดไมค์ขนาดนั้นนะอ่ะเดี๋ยวไปดูช็อตหลังจากนี้เลยแล้วก็จะจบคลิปเลยไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับเล่นไหมครับ ฮัลโหลครับเล่นไหมครับ
Balai.
ฮัลโหลครับ สุดหล่อครับ เล่นไหมครับสุดหล่อ สุดหล่อที่เธอเล่น ฮัลโหลครับ สภาพไอ้ยาสภาพมึงแบงเงินนะเต็น
สภาพอากาศใช่ไหมครับ
ฮัลโหล
สภาพอากาศใช่ไหมครับ
เรียกว่า
ยังไงครับฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงครับ
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลเล่นไหมครับ
เล่นเล่นเลยเล่นเลย
ก็ก็ก็ฮัลโหล เราดักวันนักแล
ตัวแจ้ง
เดี๋ยวให้ชื่อช่อง
ฮัลโหลสุด
ว่าจะ
ชื่อช่องไปก่อน
ตัว อะ
จะให้ชื่อช่อง YouTube ไปก่อน อย่าเพิ่งใจเย็นๆ
โอ้บอสเสียงดังไม่ได้ยินมาเอาใหม่พูดใหม่ ฮัลโหล ไม่ได้ยินพูดใหม่
อันนี้นี่ช่อง YouTube ผมนะ
ได้เลย
เดี๋ยวก็มารอดูมารอดูคลิปด้วยนะ ไอเกมที่เจอผมแล้วมาซ้ำศพผมเกมเมื่อกี้
ได้
อ๋อได้เลยครับขอบคุณมากขอบคุณครับ
ชื่อช่องครับชื่อช่อง
ขอบคุณครับ
ชื่อช่องครับ แบวะครับ
ขอบคุณครับ
ช่องครับ
ก็นั่นแหละ บอกบอกมันแค่นี้พอ เดี๋ยวมารอดูว่ามันมันจะมาดูคลิปในช่องเราไหม ตอนแรกมันมันไม่กล้ารับนะ มันไม่กล้ารับปึ๊บปั๊บเลย พอผมเข้าเกมได้ประมาณเกมหรือสองเกมนี่แหละ แล้วผมกำลังจะกดเข้าไปเห็นปะพอดีไอ้ตัวนั้นมันโดนผมยิงหัวเกมหนึ่งแล้วมันก็กดออกไปนะครับ ดีผมออกมา แล้วก็ได้อยู่ในตี้เขานะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่ามันจะกล้าเมนไหมในคลิปในช่องเรานะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้สรุปสั้นๆก็คือ perfect และคลิปนี้ค่อนข้าง perfect เพราะว่าเราเจอไอ้พวกเกรียนที่แบบมันรับแอดเรา เราก็ได้ให้ชื่อช่องมันไปแล้ว เดี๋ยวให้มันมาดูคลิปในในช่องเราเองให้มันมาดูสภาพตัวมันเอง โอเคในคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ละกันไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ